ทิดชุ่มหนุ่มใหญ่วัยกลางคนนักเลงโบราณที่มีทั้งวิชาอาคมและหมัดมวยเลื่องชื่อในตำบลกว้างขวางทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กให้ความยำเกรงมากมายที่ยำเกรงก็ใช่ว่าจะสยบยอมในความเก่งกล้าของทิดชุ่มเพียงอย่างเดียวแต่ไม่อยากจะตอแยด้วยเพราะรู้เป็นอย่างดีว่าทิดชุ่มนั้นมีนิสัยเกเรโมโหร้ายเอาแต่ใจอีกทั้งก็ยังเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โตบึกบึนผิดผู้ผิดคนไม่พอใจใครเป็นเจอดีหมดไม่ไว้หน้าไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นหากคิดจะดื้อดึงต่อต้านหรือเผชิญหน้าด้วยก็มีหวังได้ถูกหามเอาร่างที่สลบเหมือดเอากลับไปเป็นแน่แม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ใหญ่กำนันรวมแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าทิดชุ่มล้วนไม่เคารพนับถือทั้งสิ้นเป็นคนบาปหนาแม้ขนาดปลาวัดก็ยังแอบมาลักขโมยจับออกไปกินอยู่มาจนอายุเกือบจะสี่สิบปีก็ยังไม่มีลูกมีเมียกับเขาก็เพราะว่าคงไม่มีหญิงที่ไหนคิดจะเอาไปทำพัน ทิดชุ่มแต่เดิมเป็นลูกคนเดียวเติบโตหากินกับพ่อแม่อยู่ในป่าติดเขมร พอพ่อแม่เริ่มแก่ชราก็เลยได้ย้ายออกมาอยู่ใกล้หมู่บ้าน เมื่อมีอายุราวๆสักยี่สิบต้นๆช่วงที่อาศัยอยู่ในป่าก็ร่ำเรียนวิชาอาคมกับพ่อที่เป็นพรานอยู่แล้วและพรานด้วยกันที่ล่าสัตว์และคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่างพรานเขมรจนได้มีอาคมสายดำติดตัวมานับตั้งแต่นั้นเมื่อเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยจะถูกคอเข้าหูกับใครทั้งสิ้นจนเป็นนิสัยจนพ่อแม่ตายก็ได้อาศัยอยู่ในเรือนเล็กๆท้ายไร่ของญาติญาติโดยที่ฝ่ายญาติของทิดชุ่มเองก็ไม่ค่อยจะคุ้นเคยและให้ความเคารพยำเกรงมากนักก็เลยไม่มีใครแม้แต่คนเดียวอยากจะไปยุ่งวุ่นวายด้วยเรื่องหากินนั้นทิดชุ่มไม่เคยอดก็โดยความที่เคยเป็นพรานป่ามาก่อนและมีนิสัยเป็นขี้ขโมยบ่อปลาหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านมักจะหายอยู่เป็นประจำวัดในหมู่บ้านจะมีหลวงตาบุญพระชราภาพแก่ๆจำวัดอยู่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นมาจำพรรษาอยู่ที่วัดได้สามสิบกว่าปีได้แล้วแต่ชาวบ้านไม่เคยรู้ประวัติความเป็นมาของท่านมากนัก รู้แต่ว่าท่านสมถะพูดน้อยและอยู่ในศีลในธรรมอย่างเคร่งครัดเรื่อยมาเป็นที่นับถือของชาวบ้านทั่วไปในละแวกนั้น แม้จะเคยเห็นทิดชุ่มแอบเข้าไปขโมยจับเอาปลาวัดในช่วงกลางดึกอยู่บ่อยๆแต่ท่านก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งหรือว่ากล่าวตักเตือนอะไรแม้แต่ครั้งเดียวจนเกิดเป็นความย่ามใจขึ้นมาในด้านผู้ใหญ่กับชาวบ้านเคยร่วมมือกันจับตัวทิดชุ่มมาแล้วหลายครั้งเพื่อจะนำตัวเข้าไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ในตัวเมืองที่อยู่ห่างไกลเหลือเกินจะพึ่งพาอาศัยแต่ละทีก็ไปมาไม่สะดวกแต่ทิดชุ่มก็ต่อสู้ขัดขืนจนถูกชาวบ้านลุมตีฟันแทงด้วยมีดและดาบไม่เว้นแม้แต่ปืนของผู้ใหญ่ที่ยิงจนล้มคว่ำแต่กระสุนปืนกลับไม่ได้ระคายผิวของทิดชุ่มแม้แต่น้อยแถมยังยิ่งทำให้ทิดชุ่มกล้าวร้าวหนักเข้าไปอีกตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ในเมื่อจับตัวหรือแม้แต่ทำอะไรทิดชุ่มไม่ได้ชาวบ้านก็เลยจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันแบบจำใจจำทนเรื่อยมา ขนาดจำนวนคนที่มีมากกว่าอีกทั้งอาวุธก็ยังทำอะไรทิดชุ่มไม่ได้แถมแม่ไม้มวยของทิดชุ่มก็ยังมีดีที่สืบทอดมาจากผู้เป็นพ่อที่เคยเป็นมวยมาก่อนไม่แพ้วิชาอาคมเมื่อเป็นโสดเป็นหนุ่มมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วก็ย่อมเที่ยวเตะไปทั่วหลายหมู่บ้านใกล้ๆกันกำลาบนักเลงท้องถิ่นมานักต่อนักจนสุดท้ายก็ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วย เมื่อคราวที่สุดจะทนผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก็ได้เข้าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ในตัวเมืองในที่สุดเพราะว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มจะล่อยหลอทิดชุ่มแอบเข้ามาจับมาล่าเอาไปกินไม่เว้นแต่ละวันกว่าเจ้าหน้าที่จะมาก็พาก็ไปหลายวันแต่พอมาแล้วก็ยังหาหลักฐานอะไรที่จะจับกุมตัวเอาทิดชุ่มไปได้แม้แต่ชิ้นเดียวซากสัตว์ไม่เหลือหลักฐานอะไรให้เห็นก็เพราะว่าทิดชุ่มเมื่อได้สัตว์มาก็จะเอาไปฆ่ากินอยู่ในป่าทุกครั้งตามความเคยชินแบบพรานทั่วไปและเคยใช้ชีวิตอยู่ในป่ามาก่อนเมื่อหาหลักฐานเพื่อจะจับกุมตัวไม่ได้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็พากันกลับไปมือเปล่าในที่สุดก็เลยช่วยอะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวชาวบ้านก็เลยต้องอยู่กันแบบกล้ำกลืนมานานจนสุดท้ายก็เลิกเลี้ยงสัตว์ในที่สุดแม้แต่อยู่ในบ้านเรือนของตนเองเห็นคาตาแต่ก็ไม่กล้าจะไปทำอะไรกับทิดชุ่มได้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเจ็บตัวเสียเปล่าๆสุดท้ายสัตว์เลี้ยงที่เหลือของชาวบ้านก็ถูกจับไปขายบ้างแบ่งค่ากันค่าแบ่งกันเอาไปกินบ้างจนหมดปลาในสระในหนองไหลนาก็จับออกจนเกลี้ยงเมื่อไม่มีที่หากินเหมือนเคยทิดชุ่มก็ได้เข้าไปขโมยเอาปลาวัดมากินอีกทั้งที่ก็ชอบกินเนื้อสัตว์นั้นมากกว่าแต่เมื่อมันไม่มีอีกต่อไปแล้วก็ไม่เห็นว่าจะเป็นไรเพราะว่าหนองน้ำขนาดใหญ่ในวัดมีน้ำมีปลาตลอดทั้งปีไม่มีอดอยากแต่ด้วยสำนึกในบาปกรรมไม่มีใครที่ไหนกล้าจะไปจับปลาวัดมากินนอกเสียจากว่าคนบาปหนาอย่างทิดชุ่มเพียงคนเดียวเท่านั้น คนที่ไม่เคยเข้าถึงเรื่องธรรมะใดๆในใจนอกจากสายดำที่ตนเองนั้นนับถือเป็นที่เอื้อมละอาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากจนไม่มีใครกล้าพูดวันดีคืนดีทิดชุ่มไม่เพียงแค่เข้าไปขโมยปลาในวัดมากินเท่านั้นยังคิดอยากจะลองวิชาอาคมกับหลวงตาบุญเข้าด้วยพอแอบเข้าไปยามดึกทีไรก็เห็นท่านนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่อย่างสงบทุกครั้งไม่รับไม่รู้สิ่งรอบข้างใดๆว่าเกิดอะไรขึ้นและท่าทางหลวงตาเองก็คงจะต้องมีดีมีญาณสมาธิหรือไม่ก็วิชาอาคมอยู่พอตัวอันเกิดจากการบำเพ็ญเพียรที่ทิดชุ่มเองก็เคยได้ยินมาจากพ่อแม่ของตนเองอยู่บ้างแต่นอกจากอาคมไสยดำของตนที่เคยเห็นจากพ่อและพลานเขมรที่ได้รับถ่ายทอดมาก็ไม่เคยมีประสบการณ์ได้สัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งกับพระผู้ปฏิบัติว่าจะมีความเก่งกล้าอาคมมากสักแค่ไหน ในคืนที่เข้าไปที่หนองน้ำหลังวัดตามที่ตั้งใจก็ได้ทำพิธีบางอย่างขึ้นด้วยการจกเอาดินเหนียวที่อยู่ในหนองน้ำขึ้นมาปั้นขึ้นเป็นหุ่นควายธนูขึ้นมาตัวหนึ่งมองเห็นแสงเทียนลิบหลีลิบหลีที่กุฏิของหลวงตาบุญยังสว่างอยู่เหมือนทุกๆครั้งเสียงพร่ำบ่นพึมพำพึมพำปนกับสายลมที่พัดเอื่อยๆจู่ๆสายลมนั่นมันก็หอบเอาหุ่นควายธนูที่วางอยู่เบื้องหน้าลอยหายไปพร้อมกับลมคู่เดียวก็มีเสียงดังโครมครามดังมาจากกุฏิของหลวงตาชุ่มเงาดำทะมึนของควายธนูที่เกิดจากอาคมไสยดำของทิดชุ่มไล่ขวิดไล่งัดเสียงดังสนั่นเหมือนตั้งใจจะลื้อเอากุฏิเก่าๆให้พังลงมาเสียให้ได้ท่ามกลางสายตาของทิดชุ่มนักเลงอาคมที่จ้องมองตาไม่กระพริบแต่จนแล้วจนรอดผ่านไปสิบกว่านาทีก็ยังไม่เห็นร่างของหลวงตาออกมาดูและก็ไม่เห็นว่าจะมีเศษไม้แตกหักออกมาจากกุฏิของท่านแม้แต่ชิ้นเดียวจนในที่สุดควายธนูเองก็สิ้นอาคมพุ่งกลับมากิ้งขล่ออยู่ต่อหน้าของทิดชุ่มเสียเฉยๆอย่างนั้นทำเอาทิดชุ่มรู้สึกจุกเสียดเหงื่อกลานแตกพักแบบไม่รู้ตัวคว้าเอาหุ่นปั้นธนูขึ้นมาหมายจะขย้ำทิ้งด้วยความโมโหเพราะใช้การไม่ได้แต่กลับเหมือนว่าร่างของตนเองนั้นถูกบีบรัดไม่ต่างกันกับควายธนูที่อยู่ในมือที่สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองก็เลยพยายามจะใช้อาคมของตนเองคลายสะกดออกแต่ก็ไม่เป็นผลเมื่อรู้ตัวว่าถูกผูกจิตของตนเองเข้ากับควายธนูเข้าแล้วด้วยอาคมที่เหนือกว่าลุกลี้ลุกลนคว้าเอาควายธนูเดินดิ่งกลับที่เรือนของตนทันทีทำพิธีสารพัดที่พอจะนึกได้ด้วยศาสตร์แห่งไสยดำสุดท้ายก็สามารถคลายจิตออกจากหุ่นควายธนูได้แต่นั่นเป็นด้วยหลวงตาบุญท่านคลายให้ไม่ใช่ทิดชุ่มคลายด้วยตัวเองแต่อย่างใดแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ทิดชุ่มเข้าใจว่าเกิดจากอาคมของตนเองคิดว่ายังไงอาคมของตนเองก็ยังเหนือกว่าหลวงตาบุญอยู่ดีเพราะเรื่องการกระทำหรือแม้แต่แก้คุณไสยมนต์ดำต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่ศาสตร์ทางไสยดำมีความชำนาญอยู่แล้วนั่นเอง คืนต่อมาทิดชุ่มก็ยังคงมีความคิดเช่นเดิมอีกช่วงดึกก็กลับไปที่หนองน้ำหลังวัดตามเดิมพร้อมกับของหลายอย่างที่ใช้เพื่อปลุกเสกเป็นคุณไสยทั้งเศษแก้วตะปูก้อนกรวดและหนามอาบด้วยเลือดหมาดำตามตำราเขมรลงอาคมกำกับเพื่อเพิ่มความเข้มขลังเต็มกำลังหวังจะใช้เลือดหมาดำล้างอาคมของหลวงตาบุญเลยทีเดียว ลงอาคมอยู่กว่าสิบนาทีจนแน่ใจก็เอามือตวัดเบาๆวูบเดียวเศษของพวกนั้นมันก็กลายเป็นควันพวยพุ่งเข้าไปในวัดตรงดิ่งไปที่แสงเทียนลิบหลีลิบหลีที่อยู่เบื้องหน้ากุฏิของหลวงตาบุญพร้อมกับลมวูบใหญ่แต่สายลมที่พัดหอบเอาเศษของพวกนั้นไปวูบใหญ่กลับไม่สามารถจะทำให้เทียนดับได้ ดุจดังดวงจิตอันแน่วแน่นิ่งสงบของหลวงตาไม่แม้แต่จะตวัดกวัดแกว่งให้เปลวเทียนนั้นเคลื่อนไหวให้เห็นเสียงตกกระแทกทั้งพุ่งชนดังเป็นระยะขณะที่ทิดชุ่มเองก็ยังพร่ำบ่นอาคมกำกับไปด้วยไม่หยุดปากเสียงพร่ำบ่นอาคมยิ่งเร่งยิ่งรัวเสียงที่ได้ยินโครมคามก็ยิ่งดังแต่กลับเหมือนไม่ได้ดังใจหากว่าสำเร็จมันก็คงพุ่งเข้าร่างของหลวงตาและเงียบสงบไปแล้วไม่ตายอาคมก็จะเสื่อมลงทันทีแต่ด้วยสายลมวูบใหญ่ที่ยังคงพัดไม่หยุดเศษของอาคมพวกนั้นก็ยังปลิวว่อนไปมาอยู่รอบๆกุฏิมันก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางพัดพัดเอาของอาคมพวกนั้นย้อนกลับมาพุ่งเข้าร่างเจ้าของของมันอย่างทิดชุ่มอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวจนหงายหลังผึ่งกลิ้งลงไปในหนองน้ำเสียงปลาใหญ่ที่อยู่ในหนองฮุบเนื้อหนังของทิดชุ่มเสียงดังตูมตามพร้อมกับเสียงร้องอันโหยหวนดังลั่นไปทั่วฝูงปลาที่หมายจะฮุบเข้าขย่ำเหยื่อไม่ได้สร้างบาดแผลให้กับทิดชุ่มแม้แต่น้อยแต่เสียงร้องอันโหยหวนนั่นมันเกิดจากของอาคมของทิดชุ่มเองที่พุ่งกลับเข้าร่างของตนเองเข้าอย่างจังทั้งร้องทั้งพร่ำบ่นคาถาอาคมเพื่อจะถอนของอาคมออกจากร่างของตนเองแต่มันก็ไม่เป็นผลอีกซ้ำกลับยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดเข้าไปอีกจนเลือดสดๆเริ่มทะลักออกจากปากและจมูกจนแดงฉานไปทั่วทั้งผืนน้ำชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างก็กรูกันเข้าไปที่หนองน้ำท้ายวัดคล้อยหลังจากหลวงตาบุญเพียงครู่เดียวที่ท่านเดินถือขันน้ำมนต์มาสาดโครมลงไปที่ร่างของทิดชุ่มที่อยู่ในหนองน้ำ จนมาทันเห็นทิดชุ่มคลานขึ้นมาจากหนองน้ำก้มลงกราบกรานหลวงตาด้วยร่างอันสั่นเทางันงกไม่หยุดหลวงตาท่านจึงได้ก้มลงเอามือลูบหัวไปสองสามครั้งถึงได้สงบลงหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงทิดชุ่มเอ่ยขอโทษชาวบ้านที่เข้าไปดูให้ได้ยินเป็นครั้งแรกทั้งที่ก็ไม่เคยมีใครคาดคิดหวังว่าจะได้ยินมันออกมาจากปากของทิดชุ่มหลวงตาท่านได้ขอบิณฑบาตทิดชุ่มเอาไว้ว่าให้ชาวบ้านทุกคนให้อภัยเพื่อเป็นธรรมทาน รุ่งเช้าเมื่อชาวบ้านพากันเข้ามาที่วัดอีกครั้งก็ได้เห็นทิดชุ่มถูกหลวงตาโกนผมออกจนล้นไปทั้งหัวเตรียมสะพายย่ามเดินตามหลวงตาท่านออกไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้าน ช่วงสายทั้งผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านบางส่วนต่างก็ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญอุปสมบททิดชุ่มเป็นพระภิกษุในที่สุด คงจะรู้ซึ้งในเรื่องของเวรกรรมและธรรมะจากหลวงตาบุญท่านมาพอสมควรจนรุ่งสางถึงได้ตัดสินใจบวชในที่สุด หลังจากที่ศึกษาแนวทางปฏิบัติทั้งวินัยสงฆ์และศีลภาวนาเป็นอย่างดีแล้วพระชุ่มก็ได้กราบลาออกธุดงค์หายไปเนิ่นนานร่วมสิบกว่าพรรษาถึงได้ย้อนกลับมาจำวัดแทนหลวงตาบุญที่ท่านมรณภาพไปก่อนหน้านั้นด้วยวัยชราไม่กี่ปีและยังไม่มีพระเข้ามาอยู่จำวัดแม้แต่รูปเดียวหลังจากนั้นพระชุ่มไม่มีโอกาสได้กลับมาทันกราบหลวงตาเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็ได้ช่วยทำนุบำรุงศาสนสถานมากมายต่อจากหลวงตาบุญสืบต่อมาจนมรณภาพอยู่ที่วัดนั่นเอง